เทคนิคการทำใจนะคะ เวลาที่เราทำใจ cut loss ไม่ได้เนี่ย ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือฝึกตั้ง stop loss ตั้งแต่แรก ทุกๆแผนที่เราวางให้มี SL ตั้งแต่แรกเลยว่าจุดยอมของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือกำหนดความเสี่ยงในแต่ละแผนให้เรียบร้อย เราอาจจะวาง SL ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าความเสี่ยงในแต่ละแผนเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะรับได้ที่ 10%เลยต่อแผน บางคนขอ 3% บางคน 1% ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่เราเนี่ยต้องกำหนดความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะคะ ตั้งแต่แรกเลยทุกๆการลงทุนของเรา และแบบที่ 3 นะ แบบสุดท้ายเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเกิด SL ไปแล้ว เราก็แค่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น การ cut loss หรือการ SL มันก็คือการทำให้เราเนี่ยได้ move on เหมือนเราเจอคนที่ไม่ใช่อ่ะทุกคน เราจะทนฝืนไปทำไมใช่ไหมคะ เราก็แค่ตัดออกเนาะ เพื่อที่เราจะได้เปิดโอกาสไปเจอคนใหม่ๆ การเทรดก็เหมือนกัน